ผู้หนึ่งแบกลงไปครับ ผู้สองแบกขึ้นมาครับ นี่ครับ ไทยในไทยใน นี่นะครับ เป็น วิถีชีวิต วิถีชาวบ้านครับ วิถีไทยลาวคนว่า นี่ครับ การทำมาหากินของคนเฮาก็ บ่ได้จำกัดว่าสิคือกันครับ ต่างคนต่างหากินครับ นกหากิน หากินเฉพาะปากนกกาหากินเฉพาะปากกาครับพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างบ่พันว่ากัน ต่างคนก็ต่างหาคือกันครับ แล้วแต่ผู้ใดจะหาครับ นี่ครับ เพิ่นก็น่าจะแบกข้าวสารมาครับ ข้าวสาร นี่น่าจะเป็นข้าวสาร เออ บืนขึ้นฟังหลังกองของน้องแล้วเว้ย <laughs> บืนขึ้นฟังหลังกองของน้อง อ่า นี่เลยครับ บรรยากาศในการเดินทางของเพิ่นครับ มาถึงลูกมาถึงหลาน นี่ครับ มาเป็นหมู่เป็นพวก นี่ครับ ขาลงไปครับ ขาลงไปของหนักพ่อทนแล้ววะ แต่ว่าขาขึ้นครับ ขาขึ้นบ่มีหยังครับ แต่ว่าหงบืน บืนเอาจนเหือแตกเหือแตน ขาขึ้นกับขาลงต่างกันเด้อครับ <laughs> เป็นจังไดขาขึ้นกับขาลง ขาลงคือจังวีวีลง ขาขึ้นระเบิด <laughs> ขาขึ้นขนาดบ่มีของของหน่อยๆอีหยังละปลาบ่ โอ้ปลาอยู่ในกระปลา นี่ครับปลาในกระสอบ ไทยในไทยในขึ้น นี่ครับเราบืนขึ้นอ้าว ตั้งแต่รถเป่ากับพ่อแห้งนั่นแหละครับว่าแต่รถหนัก อืม <laughs> เออ หิวลงมาเต็มมือครับ มาบางคนก็อาจจะมาเป่าครับ มาเปล่า แต่ว่าตอนเมื่อบ่เป่าด้วยครับ ตอนเมื่อเต็มสติงเลย นี่คนละคนก็สองเที่ยวสามเที่ยวแล้ว สองถึงสามเที่ยว เที่ยว ขึ้นมาสื่อแล้วก็หิวลงไปขึ้นมาสื่อแล้วก็หิวลงไป นี่นะครับ สบายดี มาจากบ้านไหนเนาะครับ อืมบ้านหลักเมือง <laughs> นี่ครับ ภาพบรรยากาศข้างบนครับ ข้างบน เพิ่นมาสื่อสิ่งสื่อของเพิ่นก็ มาเข้าห่มเศร้าเมื่อย นี่ครับ สื่อพวกโต๊ะพวกเก้าอี้คุทั้งกะละมัง กระจงกระจาดครับ เฮ้อ ไม้คานบักยาวหนึ่งก็ใส่จนสุดคือกันเนาะ ใส่จนสุดคือกันครับ เบิ่งครับเราหาบ กระด้งกระเบียน ไม้คานบักยาวหนึ่งครับ เราใส่มาจนเต็ม สุดลำคือกันนี่คือกันครับ นี่ครับ จักได้อิหยังมาแหน่ครับเป็นหวดครับ เป็นหวดน่าจะเป็นกล่องครับเป็นกล่องโฟมกล่องหยังครับ นี่แหละครับบรรยากาศคึกคักขนาดได้ครับบรรยากาศคึกคัก อีหลีอีหลอ นี่ นี่ครับซอยกันครับ สองคนแม่ลูก จักได้อีหยังอยู่ในกระสอบ ถังน้ำ เครื่องใช้ไม้สอย เพิ่นนี่น่าจะเป็นมุ้ง เห็นหิวหลายเที่ยวแล้ว นี่ครับหิวเอาเทื่อละเที่ยว หิวมาเทื่อละมัดมัดหนึ่งก็นักเติบเนาะนักเติบเนาะ แต่ละมัดก็นักเติบเออฟางมันหน่อยแล้วว่ะ อืม
อ้าวสิเมื่อก็บ่ใช่บ่ประคนใหม่อยู่บ่
เออ
แม่สิไปอยู่เอาใหม่อยู่ค่ะ เฮ้ยคือบ่ได้ก็ลงมา
ไหนมาหลายแท้บ่
บ่ บ่ได้ดอก
อ่า
แม่บ่เมื่อยก็ให้เมื่อยก็แม่เอาอยู่
บ่หลายดอกแล้วว่ะ นี่ครับเป็นหวดหวดมาจากฝั่งนั้นเด้อครับ เพิ่นสารงามอยู่เด้อ สารงามๆนี่ครับ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นได้หยังได้หยังแหน่ครับ บ่ฮู้ว่าได้อีหยังแหน่อีหยังน้อในกระสอบ
มันหนัก ปลาแดกหรอก
ปลาแดก
นี่ปลาแดกไอเดียนของลังไฟ
เออปลาแดก โอ้ของดังไฟไหม้เขาเอิ้นไม้
ไม่แปลก
ไม้แปลก
บ้านเพิ่นไม่แปลก
อืมๆๆๆ
บ้านจะเอิ้นใบอีหยัง ตัวใหม่เป็นน้ำมัน
บ่ บ่บ่ฮู้คือกันได้ยินแต่เขาเอิ้นมันบ่มีนะอยู่บ้านส่วนมากก็ไปหาซื้อแนวนี้ล่ะเป็นไม้แปลกไม้
อันนี้ก็มาแต่หลักจึง
เออเออมาแต่ดักจึงแล้วว่ะ
แกงใส่กรอบ
อืมๆๆๆๆ
นั่นเด้ให้เพิ่นเอาค้นหัวออกเบิดเอาค้นหัวออกเบิดบ่บ่
สิเอาไปไสเอาสิเอาเมือพุ่นบ่
นี่เด้สิให้ลูกสาว
อืม นี่ครับเพิ่นก็เที่ยวซื้อของแล้วก็หิ้วลงไป หิ้วลงไปใส่เรือไว้โอ้ อืม เป็นพวกปลา พวกปลาพวกแนวอยู่แนวกิน พากันหิ้วซอยกัน ของอิหยังน้อ ของอิหยัง ของอิหยัง ของอึ่ง ของอึ่ง
ย่างโลด
อืม อ่ะนี่ครับฟ้าเบิงเพิ่น ย่าง ดันขึ้นท่าจนว่าหลังกองของน้อง <laughs> จนหลังกองของน้องเออนี่ครับ เพิ่นขึ้นมาก็จนได้ยืนเศร้ามวยคือกันล่ะ นี่ครับเมื่อนี้ครับรู้สึกว่าคนก็หลายพอสมควรอยู่เด้อครับก็มีมาเรื่อยๆบ่ถึงกับว่า ไหลมาครับพี่น้อง ก็มีมาเรื่อยๆ นี่ครับผู้มาเพิ่นก็ยังมาอยู่เด้อครับ ก็ยังมีคนไปคนมา สวยแล้วโอ้นั่น <laughs> เราขึ้นมา <laughs> เรากลุ่มใจเลย <laughs> โอ้ ดันดัน ใครอะไรไปข้านกองของน้องเลยเนาะ มันหนักหลาย ว่าสิบ่หนักก็หนักอยู่เนาะล่ะเนาะ เอ้ยพุ่นครับ ของน้องของน้องเลย ยายเราจนเอาสอง <laughs> นี่ครับเมื่อกี้นี่หมอหำหน่อยเธออยากขี่เรือว่ะ เธออยากขี่เรือเธอเธอบ่เมื่อตะการมาจักหั่นนี่เธอสิเมื่อฟังกัน <laughs> นี่ครับก็พอดีว่าพอ คนอำเภอตะการครับเพิ่นมา หาพี่หาน้องหาพ่อหาแม่เพิ่นครับ นี่ครับ โอ้พริก พริกก็ใส่มา เต็มกระสอบกระสอบ
ไปเอา
เออกระฝากเขาเข้าไปเนี่ย
นั่นเบิ่งยาย เราหิวพัดลมมาสองเครื่องเอาขนมพายใส่บามาพร้อม นั่น เอาขนมพายใส่บามาพร้อม หิวพัดลมสองเครื่อง โอ้เรือหน่อยลำหนึ่งกำลังเข้ามา กำลังไทยในไทยในไทยในเข้ามาครับ นี่ครับผู้ มาเรือหน่อยผู้มาเรือใหญ่ก็แล้วแต่ครับ ช่วงนี้ก็เข้าฤดูร้อนนะครับ อากาศค่อนข้างที่จะร้อน เพิ่นก็ซื้อพัดลม พัดลมโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นอิหยังก็ว่ากันไปครับ หน้าร้อนก็จำเป็นต้องใช้ครับเครื่องใช้พวกนี้จำเป็นต้องใช้ นี่ครับ สองสาวนี่ก็เที่ยวหลายเที่ยวแล้วครับ เที่ยวหลายเที่ยวแล้ว เที่ยวซื้อของ
ได้มี มันยังเครือเออยังเครือ
เอ้ยดีครับ ได้ของพากันหิวลงมาสนั่นสะเนือง มีทุกสิ่งมีทุกอย่าง นี่ครับ มีครบเครื่อง มีหอดอาหารทะเล <laughs> ซื้อหอดไก่ว่าท่านนี่ <laughs> ซื้อหอดไก่เนาะ เออเอาแนวนี้แล้วจังบ่ตายขนาดไก่สีแล้วมันตาย <laughs> พูนครับ กำลังซิ่งกันขึ้นหัวเรือสนั่นที่พุ่น เออ อันนี้เป็นสังกะสี นี่ครับ สังกะสีสื่อมามุงเฮือนมุงเถียง มุงห้องน้ำห้องใน มุงในเบิดคูสิ่งคูยาง คูของไทยในไทยในบ่ฮ้อนบ่ เอาอยู่หมวกลุงสิให้เอาบ่หมวกใหม่ได้ อ๋ออ๋อ นี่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  หมวกใหม่ๆ เอาหมวกใหม่ได้นี่ หมวกใหม่ๆห้องกระสือมา เอาเอา อ่าอ่าอ่า อึ๊บ ช่วงนี้แดดกำลังฮ้อนครับแดดกำลังฮ้อนอ๋อ จะไปยังตัวยังไหลลงว่ามาได้ดิ นี่ครับกะ สองคนนี่ก็หลายเที่ยวแล้วครับ หลายเที่ยวแล้วที่ หิวของ มาเต็มไม้เต็มมือคือเก่าเนาะ หลายเที่ยวแล้วบ่ฮ้อนบ่ ฮะ จักซื้อหยังจะซื้อหยังเต็มไม้เต็มมือเอาอยู่บ่ลุงให้หมวกนี่หมวกไม้ได้ เอาบ่
หัวไฟหัวเดาหัวไฟหัวเดา โอ้ยเขาเมียนวดเขาเมียนวด
นี่ครับจักมาซื้อหยัง ตัวซื้อหยังหิวลงไปใส่ใส่เรือไว้ หิวลงมาใส่เรือไว้สนั่นสะเนือง
หัวไฟหัวเดา หัวมาคุรอ เขาตั้งเขาโลตั้งเขาโลเขาไปเบี้ยเขาก่อน กูก็พอไปเบี้ยกูห้ามึง
นี่ครับก็ ผู้มาก็ยังมาอยู่เด้อครับก็ยังมาเรื่อยๆ ก็ยังมาเรื่อยๆ แต่ผู้ซื้อของพร้อมที่จะเมื่อแล้วก็มี เออกระตาจนหูสีก <laughs> เรา กระตาจนหูสีกเราซื้อของใส่ เออ ขากลายขากลาย อ้าวขยับออกให้เล่าว่างของ อ่า เฮ้ยนะครับ ก็ยังมาหลายอยู่ครับก็ยังมีมาเรื่อยๆ พาลูกพาหลานมาตลาดเนาะ พาลูกพาหลานมาตลาดเออแล้วว่า <laughs> ของเขียวขนาดเลยของเขียวขนาดเลย นั่งนั่งนั่งเอาขนมเอาเอาขนมเอา เอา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  จะเอาก้อนหนึ่งหรือสองก้อนเอาอีกก้อนหนึ่งเนาะเอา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 ไปไปไป
ยายขนมบ่ดิ
เออมีขนม กินอยู่บ่
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับอยู่ดีแม่แม่ปีใหม่ได้ร่ำรวยแล้วครับ
โอ้ยสมพรเขา
มีไงมีไง
เอาสองโหลดแล้วเอา เอาสองเอาสองเอาสอง
อันร้านอีกวนร้าน
เออ เอาไว้สิเอาขนม
แม่ป้าแม่พ่อใหญ่เนี่ยไม่กินแม่ดุ
เฮียได้กระสอบหน่อย
เบียร์ให้อีย้อมากินเบียร์มากินอีย้อ
เบียร์ อืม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 เบียร์
ไปคืนได้นี่
อ่ะ ได้ได้ยังใส่กระสอบมาอย่างดี โอ้ครับ เพิ่นโอมไอ้ เก้าอี้ หนึ่งสองสาม ห้า เก้าอี้ห้าตัวอุ้มไทยในไทยในลงมา อุ้มมาขึ้นเรือ นี่ครับ พร้อมของอยู่ของกิน เต็มไม้เต็มมือ หมักสมเขียวหวาน หมักบ่สมก็มีหมักเผ็ดก็มี
นี่แต่พ่อได้ลงผัก
ข้างนี้ได้กระเป๋า กระเป๋าใส่ของกระเป๋าเสื้อผ้า เน็กไว้เน็กไว้ <laughs> เออ นี่ครับ วิธีเอา ของลงทา หนูลงมา ไม่ได้อยู่แล้วครับมันไหลเองคมไหวคมไหว ทั้งน้อย ขนมเอา อ่า
คนน้อยก็กินบ่เป็นบ่คนเฒ่า
ผู้เฒ่าก็กินเป็นคือกันแต่ที่เอา เอาเอาเอาผู้เฒ่าก็กินเป็นคือกันวินมันเป็นเล็กน้อยเด้ตี
ยังผู้ใหญ่ก็มีแขว
เออ ดัน ดัน กองของน้อง เมื่อนี้คนก็บ่ค่อยหลายเด้อครับแต่ว่าหู ของหลายครับ ของหลาย เพิ่นมาซื้อสิ่งซื้อของส่วนมาก เออ ยายเราจนตูนน้ำแล้วห่อนหลาย ตูน้ำเย็นๆแล้ววะ อืม เกือบไม่ได้ทอดนะนี่เนาะ เกือบไม่ได้ทอดเกือบไม่ได้ทอดแล้วบ่ได้ต้มแล้ว อันแต่ละต้มบ่ได้แล้วมีแต่ทอดนั่นแหล้ว เอาเทอละห้า อืม ขน ขนมาเรื่อยๆขนมาขึ้นเรือเราเก่งเด้อครับ ถือว่าเป็นผู้หญิงเก่งครับ สู้เวียกสู้งานขนสิ่งขนของ บืนขึ้นท่า กระสอบตัวนั้นสิตกเรือแล้ว กระสอบฟังนั่นย่านตกเรืออยู่นะ เต็มมือมันก็อีหยังล่ะครับ <laughs> โอ้ย เออ หลุดมือ ยึกใส่เบิดแห้งว่าซั่น